ซีเกม
ได้ ครับ
ล้มเหลวไหม พลาดในนัดสุดท้ายมันแอบเป็นข้อดีไหม
อย่างน้อยเราได้รู้ว่าทำแบบนี้ มันไม่ได้
เห็นหรือยังว่าความโหดร้ายของฟุตบอลมันก็คือการที่คุณประมาทในการบริหารจัดการ
ซีเกม
ได้ ครับ
ล้มเหลวไหมในมุมโค้ชธงและคุณเจวรปัตร
เอาเป็นว่าถ้าฟุตบอลที่เราจะประเมินผลก็คือ1เราประเมินโค้ช2นักเตะ3คือแท็กติกและ 4คือการเตรียมทีม
ครับ อืม อืม
มันต้องแยกกันเนาะ
อืม
มันต้องแยกกันนะ
การเตรียมทีมนี่หมายถึงการจัดการ
ใช่เอาเรื่องหัวข้อเลยก่อน
โอเค
ให้พี่เลือก
การเตรียมทีมก่อนนะไล่มา
เอาตามหลักความเป็นจริงนะ
เอาหนักสุดเลย
ใช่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 
เหรอ
เอาหนัก
เจจะได้เอาไปก่อนคนเดียวไง
โอ้โห
เอาการเตรียมทีม
การจัดการเนี่ยพูดกันไปบ่อยแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้สรุปได้เลยพอมันล้มเหลวปั๊บมันก็ถูกย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะมีการเตรียมทีม
ครับ
ซึ่งผมว่าผู้สื่อข่าวหลายคนก็ทักหรือแม้แต่พี่ธงก็อาจจะมี discuss กันบ้างเหมือนกันในช่องของตัวเองว่า
ทัก
ประเด็นเดียวเลยที่จะทำให้ไม่เกิดการพูดคุยเรื่องนี้ก็คือต้องคว้าเหรียญทอง
ใช่
จะได้จบตรงที่ว่าสิ่งที่คุณทำที่คุณปรับโปรแกรมฟุตบอลลีกครับเลื่อนเอาไว้ข้างหลังที่คุณ ทำทุกอย่างเนี่ยที่ปรับโปรแกรมลีกในช่วงเวลาก่อนจะแข่งไม่ถึงเดือนเนี่ยทั้งที่จริงๆมันรู้กำหนดการมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เพราะคิดว่ามันจะสำเร็จ
อืม
รวมถึงเรื่องการเปลี่ยนโค้ชด้วยเปลี่ยนม้ากลางศึกจากโค้ชโย่งมาเป็นมาโน่
อืม อืมอืม
ก็เพราะคุณคิดไปแล้วว่าสุดท้ายเนี่ย มันน่าจะดีกว่าจุดเดิมที่เป็นอยู่แต่ในมุมของการบริหารจัดการฟุตบอลเนี่ย
ครับ
ผมว่าความต่อเนื่องมันสำคัญกับทีมชาติมันไม่ใช่เหมือน
อืมครับ
จริงๆมันก็ไม่ต่างกับบอลลีกนะ
อืม
คือมันเป็นไม่ได้หรอกที่คุณจะมีระบบการ rotation โค้ชแต่นี่ก็คือมิติใหม่ของฟุตบอลนะ
อืม
กับการ rotation โค้ชซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มุมนี้คุณแป้งก็น่าจะเห็นละ
มิติใหม่ของวงการฟุตบอล
ใช่ผมว่า rotation นักเตะเนี่ยเข้าใจได้แต่ rotation โค้ชไม่เคยมี
อืม อืม อืมอืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าคุณแป้งทราบดีแล้วก็ได้ข่าวทราบว่าก็เธอก็ร้องไห้เลยนะ หลังจากที่จบเกมก็ไม่รู้ว่าได้ข้อมูลมาแล้วกันผมว่าก็เสียดายเราเข้าใจมุมนี้ของผู้จัดการทีมเนาะแต่ว่าธงเรื่องแรกเลยคือพอวันนี้เราไม่ได้เหรียญทองเนี่ยมันกลับมาสู่จุดเดิมเรื่องนึงครับที่เราคิดว่า
อืม อืม อืม
โลกแห่งความเป็นฟุตบอลมันยุติธรรมอยู่ก็คือว่าคนที่เตรียมทีมดีที่สุดก็ควรจะประสบความสำเร็จ
อืม
ซึ่งเวียดนามก็ควรได้รับสิทธินั้น
ครับ
จริงๆอินโดเนี่ยชินตายองเขาก็ให้สัมภาษณ์นะเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาเสียดาย
ครับ
ที่เขาเตรียมทีมมาอย่างต่อเนื่อง แต่เขาไม่ได้ใช้นักเตะที่เขาเตรียมมาเพราะว่านัดที่เขาเจอไทยเนี่ยเขาขาดอัสนาวี
ใช่แบ็คขวา
ตัวแบ็คขวาที่ต้องเล่นกับเอกี้อ่ะซึ่งตอนนั้นเราก็เห็นอยู่ว่าไอ้คู่นี้มันเล่นเจอไทยชุดใหญ่ตอนอาเซียนคัพเนี่ย
ใช่ อืม
ดีนะ
เกมนัดที่2อ่ะที่เสมอ 2-2อ่ะเล่นโคตรดีเลยนะครับ
เออร์เนสโต้ไปไม่เป็นอะเกมนั้นอะ
ใช่ซึ่งมันทำให้จุดสำคัญมันก็คือว่า ไอ้เรื่องคุณภาพตัวผู้เล่นที่ผมจะเอาเรื่องชินตายองขึ้นมาเนี่ยเพราะเขาบอกว่าไทยเนี่ยน่าอิจฉาคือคุณภาพถ้าเป็นตัวตัวเนี่ยวัตถุดิบมันดีกว่าคนอื่นในอาเซียนแต่ทำไมผู้บริหารเราหรือแม้แต่คนเตรียมทีมไม่เคยคิดถึงการทำงานล่วงหน้าเพื่อมองถึงการพัฒนาและเอาความสำเร็จด้วยเพราะวันนี้ในอาเซียนอ่ะ
ครับ ครับ
เฮ้ยถ้าเราเป็นเต้ยจริงอ่ะ ความสำเร็จต้องเอา
อืม
แล้วก็การพัฒนาต้องเอาด้วยมันไปควบคู่กันได้เพราะวัตถุดิบคุณเยอะไง
ใช่ อืม
คือต่างชาติในอาเซียนอย่าง ปาร์คฮังซอเนี่ยนี่คือจุดเปลี่ยนเขาเลยนะเพราะถ้าเกิดชุดนี้เขาไม่ได้แชมป์ขึ้นมาแล้วชิงแชมป์เอเชียเขาไปร่วงเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะไม่ได้สตาฟเพิ่มเพราะว่าล่าสุดเขาก็ได้สตาฟคนใหม่เข้ามา
ครับ
เหมือนกับว่าการลืมตาอ้าปากของปาร์คฮังซอเนี่ย มันก็คือการมีผลงานเ
ก็คือ
อืม
พื่อที่จะต่อยอดไป
เหมือนแบบมีบทพิสูจน์ให้ตัวเอง
ใช่เพราะก่อนนั้นตอนนี้เขาผลงานร่วงๆตอนบอลโลกรอบ12ทีมอะสตาฟเขาก็ถูกถอดหมดสัญญาด้วยอะไรด้วยแต่ผมว่ามันน่าจะมีเรื่องการเจรจาอยู่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามผลงานดีอ่ะคุณขออะไรก็ได้พี่โตงก็รู้แต่ผลงานโค้ชเมื่อมันไม่ดีอ่ะ
อืม ครับ
มันจะเริ่มแล้วถูกต่อรอง
ไม่กล้าขอด้วย
ไม่ก็ขอ1 2สมาคมเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเวียดนามก็คงคิดแล้วว่าถ้าเวเนี้ยคุณจัดการเบ็ดเสร็จอย่างเงี้ยฟุตบอลมันอยู่ในมือคุณ
อืม
แล้วมันไม่ดีเนี่ยอีกหน่อยคุณมีอำนาจในการต่อรองนะเพราะทีมงานคุณครอบหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยกลายว่าเวตอนนี้เหมือนฝากไปที่พัคฮังซอก่อน
อืม
ฟุตบอลมันไม่ได้มี direction มีระบบที่ชัดเจนเลยตั้งโดยสมาคมซึ่งบ้านเราอันเนี้ยมันก็กลายเป็นกลับไปจุดเดิมวันนี้เราก็ทำแบบ short term short term ทีรายการไปเรื่อยพอพูดเรื่องการจัดการตอนนี้มันกลายเป็นว่า
ครับ
จุดสำคัญคือนี่แหละทำให้เราได้ประโยชน์คิดถึงการแพ้ตรงนี้ซะ
อืม
เดี๋ยวชิงแชมป์เอเชียค่อยไปพูดกันใหม่นะที่กำลังจะเริ่มอีกประมาณ
อืม
8-9 วันเนี่ย เอาเนี้ยเป็นที่ตั้งว่า เห็นหรือยังว่าพอคุณคิดว่าคุณแก้ปัญหาจากอาเซียนคัพชุดใหญ่ที่คุณได้แชมป์คุณก็ย่ามใจไง คิดว่าคุณเตรียมทีมแค่นี้คุณก็เป็นแชมป์แต่นั่นมันคือชุดใหญ่
อ๋อ
นั่นมันคือชุดใหญ่นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าคุณแป้งน่าจะมองเห็นแล้วว่า
ครับ
มันไม่เหมือนกันครับชุดใหญ่กับนักเตะอายุ23ซึ่งเด็กพวกนี้ผมเห็นเมื่อวานที่น้องๆเขาแขวนแบบเหรียญเงินแล้วเขานั่งซึมๆเสียดายโคตรสงสารนักเตะนะ
อืม
อืม
คือเขารู้ว่าจริงๆถ้ามันมีเวลาซ้อมนิดหน่อยในเรื่องของเกมแท็กติกทำไมเกมมันถึงดูอึดอัดแล้วมันเล่นแบบดูเรื่อยๆถามว่าเด็กอยากเร่งไหมผมเชื่อว่าเขาอยากเร่ง
อืม ครับ
อืม
แต่ทำไมเขาเร่งไม่ได้
ครับ
ก็กลับมาที่เรื่องการเตรียมทีมก็เพราะเวลามีเท่านี้
อืม
นะครับเดี๋ยวตรงนี้พี่ธงจะไล่ให้ส่วนเรื่องการ
อืม
ครับ
จัดการเนี่ย ผมบอกเลยอันนี้คือจุดที่ทำให้ไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในการคุยแนวทางในการทำบอลทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติแต่เรื่องเดิมนะครับที่แฟนบอลบอกเลยนะครับต่อไปนี้
หลังจากนี้นะ
ด้อยค่าซีเกมก็เป็นไปไม่ได้
อืม
ผมบอกเลยเพราะวันนี้คุณก็เห็นแล้วบรรยากาศในเวียดนามฉลองกันยันสว่างเราก็เห็นแล้วครับว่าสุดท้ายอ่ะมันเกินจากคำว่าการแข่งขันเพราะซีเกมมันคือศักดิ์ศรีครับ
อืม
มันถูกผูกติดกันมาอย่างยาวนานแล้วก็จุดสำคัญคือต่อให้ไปคุยแนวทางกับผู้บริหารอย่างคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยคำตอบเดิมครับคุณจะไปบอกเขาได้ไหมล่ะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราคุยกันคือเอาเป็นว่าขอส่งซีเกมแบบเน้นเป็นเรื่องของการเข้าร่วมแล้วกัน
ครับ อืม
แค่เข้าร่วมพอไม่มีทางหรอกครับ
ก็คือเอาชุดเล็กไม่หวังผลไม่ได้หรอก
อืม
จริงๆมันไปคู่กันได้ถูกไหมเพราะสุดท้ายเป้าหมายเนี่ยผมคุยกับดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าอันนี้มันคือความสำเร็จของศักดิ์ศรีแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นในกีฬาสมัครเล่นคือเราไม่เข้าใจนะว่าซีเกมมันคือเส้นทางกีฬาสมัครเล่นต่อเอเชียนเกมต่อโอลิมปิก
ครับ อืม อืม
อืม
สุดท้ายเนี่ยก็มีนักกีฬาอาชีพมาแข่งขันกีฬาสมัครเล่น อันนี้แค่นี้ก็ชัดแล้วว่าถ้าอย่างนั้นคุณบอกว่าถ้าทำแบบไม่ต้องหวังผลเนี่ย ฟุตบอลเนี่ยคุณต้องไปหานักกีฬาเดินสายมานะ
อืม
ที่มันสมัครเล่นถูกไหมคือมันมีคู่ขนานของกีฬาอาชีพที่มันสามารถไปคู่กันอย่างของเราเนี่ยบอลที่เป็นของสมาคมที่ต้องส่งเนี่ยมันก็คือจากซีเกมมันก็คือฟุตบอลอาเซียนคัพถูกไหมก็ต่อไปถึงเอเชียนคัพต่อไปถึงฟุตบอลโลกดังนั้นไอ้พวกโลกคู่ขนานพวกนี้
อืม อืม
ผมว่ามันไปคู่กันได้เพราะเราเอางบจากเขามาไง
อืม
ถูกไหมไอ้เส้นทางของไอ้อาเซียนคัพไอ้พวกไอ้ตัวเอเชียนคัพบอลโลกเนี่ยผมว่า direction มันถูกบังคับด้วยระบบอาชีพแต่พอมันมาเป็นคู่ขนานของกีฬาสมัครเล่นพวกนี้มันต้องทำคือให้มันไปด้วยกันได้คือลีกเนี่ยจะเดินยังไงให้มีคุณภาพแล้วทรัพยากรที่มันมีตอนนี้มันล้นเหลือแล้วผมว่าเด็กชุดนี้มันก็คือ B ไปถึง A บางคนเรายังซ้อมกัน2วันรวมกันขับไปซ่อมไปเนี่ย
อืม อืม
เวียดนามยังกลัวเลยนะ
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าในเกมแท็กติกเดี๋ยวพี่ธงจะลงก็จะรู้ว่าเขาชนะเราแค่ไม่กี่จุดหรอก
อืม ครับ ใช่
แต่เขารู้แค่ว่าเราไม่พร้อมตรงนี้
อืม
แล้วเขาก็โจมตีย้ำเข้าไป
อืม
ฉะนั้นวันนี้ความโหดร้ายของฟุตบอล มันก็คือเรื่องของการที่คุณประมาทในการบริหารจัดการ
อืม
แปลว่าการพี่เจมองว่าแบบการที่มันพลาดในนัดสุดท้ายมันแอบเป็นข้อดีไหมต่อการแก้ไขการจัดการ เพราะเท่าที่พูดมาถ้าสมมติอยู่ดีๆเมื่อคืนมันไม่เป็นแบบนี้
ใช่
มันได้เหรียญทองไม่ว่าจะทองด้วยวิธีไหนก็ตาม
อืม อืม
มันกลายเป็นว่ามันก็จะสร้างความเชื่อว่าเอ้าก็ได้นี่
อืมอืม
ใช่ ใช่
ถูกไหม
ถูกต้อง
หลังจากนี้มันก็ยังจะคงมีวิธีการจัดการแบบนี้ต่อไปเก็บตัววัน
อืม
ถูก
เดียวซ้อมบนเครื่องคุยกันมีไหมซ้อมบนเครื่องพี่ธงมี
ใช่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่โอเคไม่มี
เพราะว่าเบาะมันขยับไม่ได้มันฟิตมากเลย
อ๋อแต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะใช้วิธีการคือหลังจากนี้ก็สมาคมก็ซื้อเครื่องบินพิเศษเลยแล้วเคลียร์เบาะเลย
เอา เฮียบอกก็ทำเป็นวงเลย
ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นแนวทางนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคืออย่างที่ตูเต้บอกพอมันไม่ได้แชมป์เนี่ยมองในแง่ดีคือเริ่มซะในชิงแชมป์เอเชียเนี่ยที่กำลังจะเริ่มเนี่ย 7-8 วันเนี่ย
สายไปแล้วไหมอ่ะ
จริงๆมันทำได้แหละครับแบบ short term ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้หมดแหละแผนระยะสั้นแต่อยู่ที่ว่าตอนนี้การบริหารจัดการมันถูกบิดเบี้ยวด้วยการตัดสินใจไง
อืม
ซึ่งวันนี้อย่างแรกเลยคือผู้บริหารสมาคมคุณแป้งผู้จัดการทีมก็ต้องคุยกันก่อนเคลียร์ให้ชัดเจน
อืม
ว่าการเตรียมทีมหลังจากนี้มันจะเอายังไงซึ่งเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายของ U23 อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้ณวันนี้ ที่ตูเต้บอกเนี่ยมันก็ชัดในมุมหนึ่งที่ว่าพอไม่ประสบความสำเร็จ มันเป็นข้อดีมากๆที่มันจะทำให้เกิดการพูดคุยแล้วก็ตกลงแนวทางขึ้นจริงๆเพราะถ้าเกิดว่าเราได้แชมป์นะวันนี้เราพูดเรื่องนี้ไปมันน้ำหนักมันจะเบามากเพราะ
อืม
อืม
ว่ามันได้เหรียญทองปุ๊บก็จะมีกระแสนึงก็บอกว่า
ก็ได้แล้วไง
โอ้มันก็ได้แล้วไม่เป็นไรก็เอาอย่าง
เออ
อืม
นี้ไปแหละขนาดแค่นี้ยังได้เลยอ้าวแล้วคุณไม่อยากให้มันดีกว่านี้เหรอ
อืม อืม
ไม่อยากให้มันดีกว่านี้หมายความว่าผมไม่ต้องการให้ชุดใหญ่ไปนะ
อืม
ถ้ามันติดลีกเนี่ยผมเข้าใจแต่ทรัพยากรที่มันมีเนี่ยไอ้ชุด B ชุด A เนี่ยชุดเนี้ยที่มันเล่นอยู่เนี่ยกับโควต้าอายุเกินเนี่ย ขนาดแค่นี้มันยังทำหลายๆชาติเหนื่อยเลย
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเตรียมทีม เราไม่ต้องเอาโควต้าอายุเกินไปก็ได้นะ
อืม
อืม
เราก็ทำแล้วเตรียมผมเชื่อว่ามันก็จะไปได้ดีกว่านี้เพราะสภาพบางทีเนี่ยมันปัญหามันเยอะ
อืม ครับ
โค้ชเนี่ยก็ต้องช่วยในการจัดการ
เมื่อวานนี้พี่ก็พูดเมื่อวานนี้พี่ไป ไปที่ช่องไปคุยเรื่องฟุตบอลคุยกับเพื่อน
ครับ
ว่า เฮ้ยบอลแพ้ธงเป็นไงบ้างมีข้อดีไหมบอลแพ้มีข้อดีไหมบอกมีข้อดีก็มีอย่างน้อยก็ที่เราพูดอ่ะอย่างน้อยเราได้รู้ว่าทำแบบนี้ มันไม่ได้
ใช่ครับ
มันจะฟุกแบบนี้ตลอดไม่ได้มันเป็นข้อดีเราคิดในมุมบวก
เอา ครับ
แต่เสียใจก็เสียใจแต่ในข้อดีถามใช่ไหมข้อดีก็มีอยู่ข้อหนึ่งก็คือมันทำให้รู้ว่าถ้าเราทำแบบนี้
ไม่ได้แล้ว
มันก็จะได้แบบนี้ เหตุเป็นยังไงผลก็ต้องออกมาแบบนั้น
แต่เราจะได้เอาคืนเร็วมากนะหรือจะโดนเขาซ้ำอีกทีก็คือชิงแชมป์เอเชีย
ซ้ำนี่โคตรช้ำเลย
รอบสุดท้าย U23 เพราะเราทัวร์นาเมนต์เนี้ยเราแพ้มาเล
ครับ
และแพ้เวียดนามซึ่งทั้งสองทีมนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกับเราอีก
แพ้แบบค้างคาใจด้วยพี่ยังค้างคาใจอยู่พี่ยังเชื่อว่าเราดีกว่าทำการที่ดี
ใช่